ธิษฐาน คือตั้งจิตคิดจะอยู่กา
สวัสดีครับทุกๆท่านครับพบกับตี๋ปุญสตอรี่นะครับตี๋ปุญสตอรี่วันนี้อยู่ที่ หน้าวิหารลายคำนะครับอยู่ที่วัด พระสิงห์วรวิหารนะครับซึ่งจะอยู่ด้านหลังอยู่ด้านข้างของพระธาตุหลวงนะครับ
ท่านที่ได้อยู่
เรามองดูรอบๆนะครับ
เป็นภิกษุมานาน โดยได้ฟังและศึกษาจำส่งไปแล้ว
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในนะครับว่าในวิหารลายคำแห่งนี้มีอะไรอยู่ด้านในบ้างนะครับ
ไม่ได้ฟังและยังไม่เป็น
ก่อนที่จะเดินเข้าไปนะครับผมจะให้ดูด้านหน้านะครับด้านหน้า ด้านหน้าทางเข้าของวิหารลายคำนะครับ
สำราญ พระอริยบทณ
เป็นวิหารที่มีความวิจิตรสวยงามมากนะครับด้านหน้าก็จะเป็นรูปปั้นของสิงห์นะครับอยู่สองข้าง ทางขึ้นนะครับส่วนทางบันไดก็จะเป็น รูปของพญานาคตามปกติทั่วไปนะครับเราจะเดินขึ้นไปด้านบนนะครับ
การงดจำพรรษานี้คือการงดการเที่ยว อยู่การฝนแต่ตำบลเดียวจนตลอดสามเดือน
จะให้ดูซุ้มประตูทางเข้านะครับ
อันนี้ย่อมเป็นกิจชอบของเอกชนพระคฤหัสถ์และบรรพชิต คือพ่อค้าวานิชทั้งหลายไปค้าขายในเมืองนั้นๆเพื่อขาย
วิหารลายคำคำว่าคำในโบราณก็หมายถึงทองนะครับ เราดูความวิจิตรการของลวดลายของซุ้มประตูก่อนนะครับ
ส่วนพ่อค้าม้าทั้งหลายอันประพฤติผลอยู่ณเมืองเวรัชชา ได้ถวายเหล้าผลนะแก่พระภิกษุสงฆ์
เป็นลวดลายที่วิจิตรการตาและก็มีความละเอียดมากๆนะครับจะมีประวัติอยู่นะครับเขาบอกว่าพระพุทธสิหิงค์หรือว่าพระสิงห์นะครับที่ประดิษฐาน ในวิหารลายคำโบราณสถานแห่งนี้นะครับพระเจ้ากรุงลังกาทรงสร้างเมื่อพุทธศักราช เจ็ดร้อยนะครับสร้างถวายคุณ อ๋ออันนี้ไม่ต้องอ่านเนาะ
เออเอาวะ
เมื่อเราเดินเข้ามานะครับเราก็จะมองเห็นพระพุทธสิหิงค์หรือว่าพระสิงห์นะครับประดิษฐานอยู่ตรงกลางด้านหน้านะครับ ส่วนผนังสองข้างจะเป็นเรื่องราว ของสุวรรณหงส์แล้วก็รามเกียรติ์นะครับ ผนังซึ่งมีความเก่าแก่แล้วก็ นานมากแล้วนะครับก็จะมีการทำรั้วกั้นนะครับเพื่อไม่ให้โคนเข้าไปสัมผัสผนังนะครับเพราะว่า ภาพที่เป็น ผนังนี่นะครับเป็นจิตรกรรมที่เก่านะครับห้ามสัมผัสห้ามจับนะครับเพราะว่า เริ่มมีการหลุดลอกไปแล้วนะครับแต่ก็จะมีการอนุรักษ์เอาไว้นะครับ ภายในวิหารนะครับก็จะมีทางออกนะครับเป็นประตูซุ้มประตูด้านข้างนะครับเล็กๆทั้งสองฝั่งนะครับ มองออกไปเห็นทิวทัศน์ภายนอกสวยงามนะครับ ส่วนผนังด้านนี้เท่าที่ผมมองเห็นจะเห็นว่าภาพทางด้านนี้ยังอยู่ในความสมบูรณ์อยู่นะครับ
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราตถาคต อนุญาตให้เธอเข้าสู่นิพพาน มกราคม เมื่อสองฝนยากจากนี้แล้วยังไม่จบเพียงจากนี้
ส่วนลวดลายบนประตูหน้าต่างนะครับ ก็จะมีความ
ตรัสว่า
สวยงามนะครับ
จะพึงถึงการฝนเมื่อไหร่หนอ
ลวดลายก็
เพราะเมื่อฝนก็ตกในระยะนั้นๆคือฤดูฝนและการใกล้ฤดูฝน
ทรงคุณค่าทางด้านล้านนานะครับ
จะมีการแสดงอะไรเป็น
กลอนประตูหน้าต่างก็ยังคงเป็นแบบโบราณนะครับอันนี้ก็คือ
ต้น ภิกษุทั้งหลายได้พากัน
จะเป็น ลิ่มที่ไว้สำหรับเสียบกลอนประตูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น
พุทธองค์จึงได้ตรัส
ที่ขัดอยู่ตรงหน้าต่างนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ
ว่า
แบบนี้นะครับ
ชานาสิภิกขเว วัสสาเสวัสสังอุปวาโต ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
บ่งบอกถึงความเป็นโบราณมากๆนะครับ
เราตถาคต
ดูลักษณะของไม้ในการ
อนุญาตเพื่อ
ขัดเกลาของเนื้อไม้นะครับ ก็จะใช้แบบโบราณนะครับ จะไม่มีการใช้เครื่องมือทันสมัยแบบสมัยใหม่ที่มีความปราณีตนะครับ และสวยงามนะครับ แต่ก็คงจะสวยงามในยุคสมัยนั้นๆที่สร้างขึ้นมานะครับ ส่วนตรงกลางหรือจะเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธสิหิงค์หรือว่าพระสิงห์นั่นเองนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปอยู่สองข้างนะครับ
ถ้าพระจงไม่จาริกเข้าสมาธิผล เพราะเขาไม่รู้ เพราะเหตุไรแต่ท่านเราอย่างนี้ การจะ
ขนาดของวิหารก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ความยาวประมาณ สิบ เมตรนะครับ ก็ เหมาะสำหรับ รองรับในการทำพิธีกรรมในสมัยก่อนนะครับ แต่ถ้าเป็นปัจจุบันนี้ก็คงจะเป็นสถานที่ไม่ไม่กว้างของไม่กว้างขวางพอนะครับ ที่จะทำ กิจกรรมทางพุทธศาสนานะครับ
อันตราย ซึ่ง ต้องอนุญาตไม่ให้มีอาบัติเท่านั้น ถ้าอันตรายไม่มีคือเสียงปกติ
ด้านหน้าก็จะเป็นเครื่องสักการะบูชานะครับ มีพานพุ่มฉัตรเงินฉัตรทอง แล้วก็ แจกันดอกไม้ดอกข้าวพรรษานะครับ ที่
ต่อไป
นำมาถวายอยู่นะ
ไปเสียจากพระนางพระสาขาแต่ท่านได้ตรัสว่าในพระบาลีแสดงไว้ดังนี้หนึ่ง
ครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมด้วยกันนะครับผม ถ้าหากผิดพลาดประการใดหรือข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมด้วยกันนะครับ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญนะครับ ขอบคุณครับ